อืม
ไม่ได้อ้อมด้วย เนี่ยลองถามดิเมื่อกี้พี่ถามไปอ่ะ บอกว่าไปเปลี่ยนชื่อแก๊งอื่นเราโอเคกันไหม หมูว่าไง ฮัลโหลว่าไงปาโก้ หมู
ครับพี่
เป็นไรเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่เหตุผลพี่เหตุผล
เหตุผลเหรอ
ใช่
เป้าหมายของมึงอะคืออะไรทีเนี้ย ถ้ามึงรู้ว่าผลสุดท้ายแล้วอะพวกกูไม่ได้กลับมา
อ่ะมึงอยู่มานานอะจากฮิโรชิอะลองตอบให้หน่อยดิ
ก็แค่ไปตอบ
เป้าหมายของพวกมึงคืออะไรตอนเนี้ย ถ้าผลสุดท้ายแล้วพวกกูไม่ได้กลับมา
เอาจริงๆอ่ะก็คือถ้าเกิดจะพูดตรงๆอ่ะที่นี่มึงคือถ้าเกิดจะพูดตรงๆเลยนะ คือทุกคนอ่ะมันก็
พูดเลยพูดเลยพูดเลยหมู
คือมันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะกลับมาอยู่แล้วเข้าใจปะคือทุกคนอ่ะมันไม่ได้คาดหวังอ่ะว่าแบบเออใครจะกลับมาอะไรหรือเปล่าแต่แค่ที่อยู่ตรงเนี้ย ก็คืออยากอยู่กับเพื่อน อยากเล่นแบบมีความสุขอ่ะอยากเล่นแบบสนุกสนุกอ่ะ
อันนี้คือ
ใช่
เป้าหมายใช่ไหม
เป้าหมายอะมัน
เป้าหมายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะหมู
ใช่เป้าหมายสำหรับผมอ่ะมันสร้างตอนไหนก็ได้เว้ย
อืม
แค่แบบตอนเนี้ยก็แค่อยากอยู่ที่เนี้ย เป้าหมายมันแบบสามารถเปลี่ยนได้ตลอดอะ มันไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายไว้สูงไม่ต้องตั้งเป้าหมายไว้นู่นนี่นั่นก็ได้
เสื้อเท่ว่ะ
คนเราอะพี่มันคิดได้หลายอย่างไหม
แล้วคนอื่นอ่ะ สเต็งอ่ะ
เป้าหมายผมอะเหรอพี่
ใช่ครับ
เป้าหมายผมก็
SMD คือกลุ่มบุคคลไม่ใช่สถานที่เปาต๊อตติสายฟ้า
อยากอยู่ด้วยกันนี่แหละครับอยาก เล่นด้วยกันอยู่ครับผม
อ่ะพูดต่อสายฟ้า พูดเลยน้องไม่ต้องเกรงใจพี่
อ่ะอยากเล่นด้วยกันอยู่มันก็เปลี่ยนชื่อได้นี่ถูกปะ
อ่าใช่ครับ
อืม
ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อ
อ่ะนั่นแหละเหตุผล
คือว่า มีแค่ที่โอดิน อย่างเดียวใช่ไหม
มันไม่มีแค่ที่โอดิน มันเราพลาดมาหลายอย่างแล้วเว้ยมันพลาดตั้งแต่เราเดินผิดแล้ว
ไอ้สายฟ้ามันรู้แต่ไม่รู้มันจะกล้าพูดหรือเปล่า
แต่จริงๆนะ
ถ้ามันไม่กล้าพูดผมจะพูดเอง
ถึงพลาดอะ ถึงพลาดตอนนี้ทุกคนมันก็เดินใหม่ พลาดมันก็ล้มมันก็ลุก มันก็เดินใหม่เหมือนกัน
นั่นแปลว่าที่สายฟ้าสื่อนี้คืออยากเปลี่ยนชื่อแล้วเริ่มต้นใหม่ถูกไหมครับ
ใช่
นั้นผมขอถามว่าถ้าเปลี่ยนชื่อใหม่จะเอาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอันนั้นก็ต้องให้คนที่นี่เป็นคนคิดเลย ผมว่าบอกไปแล้วว่าสุดท้ายแล้วถ้ารู้ว่าผมกับพี่ตอนไม่ได้กลับมาพี่ก๊อตพี่ซุดไม่ได้มา เป้าหมายคืออะไร
ผมว่าแบบตรงนั้นไม่คงแบบ ไม่ได้มีใครคิดแบบยังไงอะโอกาสน้อยอะคนน่าจะรู้หมดแล้วว่าพี่ยังไงพี่ก็แบบเออน่าไม่น่าจะได้กลับมา
อืม
อืม
คือเอาง่ายอ่ะ
แต่เขาก็ยังอยากเล่นกันอยู่อะ
ถูก
มันมีหลายอย่างเว้ยแต่ถ้าพูดไปตรงเนี้ยมันจะออกไปหมดไง
อันนึกออกพี่
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้จริงๆ อันนี้พูดแบบตรงๆเลยเนาะสายฟ้า
แล้วพี่คิดว่าผมรู้อ่ะตอนแรกผมก็ไม่รู้
อืม แต่ถ้าทุกคนรู้อะ จะแบบอ๋อเหมือนพี่เลย ก็คือที่จะมาบอกก็คือวันเนี้ยเดี๋ยวจะจ่ายให้มันหมดเลยให้ไป11 ล้าน ให้ไป11 ล้านแล้วก็ ให้คืนคนที่ทยอยช่วยผมด้วย
อืม
ทุกคนที่จ่ายให้ มันเหลืออยู่5 ล้านก็ไปให้เขาอีก5 ล้านแล้วก็ให้คืนทุกคนอีก6 ล้าน ให้สำหรับแก๊งอ่ะ ส่วนพายุ
ครับ
ไอ้รถนั้นไม่ต้องไอ้นี่ให้พี่แล้วนะไม่ต้องจ่ายให้พี่เลยพี่ให้เราเลย48อ่ะ
ครับพี่ครับผมครับ
พี่ไม่ได้จะพูดยังไงอ่ะเองเห็นเวลาโกนแก๊งอื่นๆเวลาเขาไปเล่นด้วยกันไหม ไปเมืองนู้นเมืองเนี้ย บางคนน่ะติดอ่าน spoil นะเว้ยแบบในช่องอ่ะ บอกไปนู่นนี่นั่นดีกว่า ความจริงๆแล้วอ่ะเราอยากเล่นเพื่อเอาคนดูหรือว่าอยากเล่นเพื่อคนในแก๊ง บางคนแบบเห็นแก๊งอื่นไหมล่ะเวลาเขาไปเขาไปกันหมดนะเขาไม่มีใครแบบอยู่ข้างหลังอะ ไปไปก็ไปกันหมดกลับก็กลับมากันหมด เวลาไปไปด้วยกันกลับก็กลับพร้อมกัน อันนี้ไปอันนี้ไปบ้างอันนู้นไม่ไปบ้างอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเข้าใจคนละความหมายไง
อันนั้นก็อาจจะเพราะว่าเขานั่นไงพี่ถึงเขาไปกันหมดได้เพราะว่าเขามีหมดทุกอย่างแล้วไง
แล้วก็อ่าน spoil
มันต่างกันเว้ย แก๊งเขากับแก๊งเรามันต่างกันเนาะ เรา backpack มานานแล้วจริงๆอะ
ทุกคนน่ะมันรู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วเว้ยว่ามัน จะให้พูดตรงๆเลยไหม
อืม
มัน ไม่ได้แบบล้นฟ้าขนาดนั้นอ่ะมึงยังไงก็ไม่ไหวหรอก
อืม
เป้าหมายที่จะชนะ เราจะมาเป็นใหญ่ที่เนี้ย จริงๆฝีมือเรามีทุกคนเก่งกันทุกคนเว้ย ด้วยหลายอย่าง ไม่เชื่อเลยทุกคนมันไม่ใช่คนโง่อะน่าจะแบบไปส่องอะไรมาหลายอย่างน่าจะเห็นบ้างแหละถูกปะล่ะ แล้วไปอ่านแชทขวามือก็มาบั่นทอนจิตใจกันเอง อะไรไอ้เฮียนี่อะไรมันไม่ไปแล้วมึงมาโทษน้องทำไมไอ้เฮียนี่คนละความหมายเลยคนอื่นเขายังเข้าใจเลย ไอ้เฮียมึงหลอนอะไรของมึงเนี่ย อ่ะสายฟ้าพูดต่อ พูดไปเลยน้อง
นั่นแหละก็ตามนั้นแหละ จริงมันมีหลายอย่างไอ้เหี้ยแต่จะพาคนดูเกลียดกันซะเปล่าๆบอกเลยถ้าพูดโดนลำจะโคตร
เอออย่าร้องน้องชายเพ่
น้องพ่อง
<laughs>
<laughs> อ่าใช่ที
แต่ว่าใครใช้นามสกุล SMD ก็ใช้ได้นะพี่ไม่ได้ว่า เออเขือ ถามหน่อยดิเมืองอื่นเนี่ยมันมีคนเอาไปใช้ด้วยเหรอวะ มันมีคนทักมา บอกว่าเนี่ยทำไมเสียไม่ได้ให้มาเลื้อนเมืองเขาอะ
มันมีเยอะพี่พวกเจนอื่นๆนะเจน
ไม่รู้อ่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวซอมาได้ไหมซอมไปรวม
อื่นๆนะ
ได้ได้
แรงกับแก๊งก่อน
ได้ครับได้
ครับเดี๋ยวมาดื้อ
เจอกันครับ เออ
ขนาดชื่อฟงชื่อเฟซไม่ยังมีเลยใครก็ไม่รู้จักสักคนเจนอื่น
เออแล้วเขาแบบมาลำใส่พี่บอกว่าเนี่ยเสียหายนะรู้ไหม มาเลื้อนมาโปมาอะไรนู่นก็มี
ต้องถามคนทำเจนใหม่ดูเด
กูเลยงงเลยโอ้
ผมไม่รู้อะ เจนเฮียเจนสองเจนสามจะกะหาเฮียก็ไม่รู้ มั่วซั่วไปหมด
มันพลาดตั้งแต่เราไม่ได้เดินไปด้วยกันเลยเว้ยจริงบอกให้
มีคนในแก๊งลับหลังพี่กูอ๊อกมึงจะให้พี่กูโอเคหรอคนดู
เลยต่างจากแก๊งอื่นไง
น่านไอ้นี่รู้จริง
คนที่มึงก็รู้ว่าใคร
ไอ้นี่มึงรู้จริง ที่นี่รู้จริง แสดงว่าไอ้ที่นี่โดเนทมาไอ้นี่มันรู้ ทำไมวะทำไมแก๊งอื่นๆอ่ะเขาไปกันได้อ่ะ จริงๆอ่ะ ทำไมแก๊งอื่นๆทำไมเวลาเขาไปกันอ่ะอย่างที่เขือบอกพี่ว่าเขาพร้อมทุกอย่างแล้วเหรอ
ใช่ใช่ก็เขาแบบว่าอ่ะผมไม่อยากยกตัวอย่างแต่เออมันก็อย่างนั้นอะ มันคือเขาแบบ มีครบแล้วอะ
เนี่ยมีคบกับมีประสบการณ์เนี่ยเราโชคโชนมาด้วยกันเยอะอะทำไมเราจะไม่รู้อ่ะ จะใช้ชีวิตอยู่แต่กับเกมเหรอ หรือว่ายังไง
นะคือผมเสียดายอะสำหรับตัวผมเองนะผมเสียดายเฉย
แค่เสียดายของอย่างเดียว
ที่เขือ stream อ่ะ
ถูกปะ
stream เล่นเนี่ยเขือเสียดายอะไรอ่ะ ถ้าเล่นแล้วไม่ได้ stream อ่ะ
เบื่อสวนสัตว์มนุษย์ไปมีความสุขกับครอบครัว SMD กันเถอะ
ๆไม่มันก็ที่นี่มันก็สนุกไงพี่
ก็รู้
ไม่ใช่ว่ามันไม่สนุก
อันนี้รู้ว่ามันสนุกเว้ย
ใช
ใครก็สนุก่ แต่พี่จะสื่ออ่ะ
ผมก็ไปเล่นผมงั้นผมก็ไปเล่นผมก็ไปหาพี่ผมก็ไปอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่ไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย กูหมายถึงว่าที่มึง stream อ่ะอย่างนั้นอ่ะความหมายคืออะไร
ผมก็ stream เฉยๆอ่ะ
ความหมาย อ่า ถ้าคนดูบอกเราว่าพี่ครับ ไอ้ตรงนู้นตรงนี้ไม่มันไปตรงนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวจะทำตามไหม
ผมไม่ได้ตามคนดูอยู่แล้วผมเล่นที่แบบว่าผมสนุกอ่ะ
อ่า ก็ถูกต้อง คนดูอ่ะมันชอบเรามันดูเราสนุกอ่ะ
ถ้าพี่กูบอกว่าใครมันโดนรำยันโคเรตพ่อโคเรตแม่แน่นอน
มันก็สนุกเว้ย จริงๆแล้วเราไปด้วยกันทุกคนอ่ะยังไงมันก็สนุก เพราะมันไม่ใช่แค่ในเกมแล้วเว้ยเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมามันยันนอกเกมแล้วเว้ยอย่างพี่อย่างไม่รู้จักสายฟ้าเนี่ย แต่ว่าไปเจอกันข้างนอกเนี่ย มันก็เลยมันได้สนิทมากกว่าข้างในอีกนะเว้ย จริงๆยังไงข้างนอกก็มันก็แบบ มันก็คุยกันโอเคกว่าข้างในอ่ะ มันได้เห็นท่าแท้ของคนด้วยไง ถูกไหมสายฟ้า
ใช่พี่
ในเกมในโลก FiveM อ่ะ มึงก็รู้อยู่แล้วอ่ะมึงผ่านมามึงก็ไปเล่นมาทุกเมืองอ่ะ บอสครับ บอสครับเรียกอย่างงู้นอย่างนี้แต่ที่จริงเขาไม่อยากเรียกหรอกหน้ากากทั้งนั้นน่ะ
มันเป็นเกมที่ผลประโยชน์เยอะเว้ย จริง รู้กันอยู่แล้ว
หมูก็น่าจะรู้นะที่พี่จะสื่อ
อืมเข้าใจพี่เนี่ยเข้าใจ
ไม่เกี่ยวกับโอดินไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือจะไม่ใช่ไปโอดินไปเมืองอื่นก็ได้ครับที่ไม่ใช่โอดินไปทุกเมืองอ่ะเราไปเล่นด้วยกันอ่ะ โอ้เวลาคนดูพิมพ์เหมือนสมัยนั้นอ่ะอย่างไปซันเดย์อยากตอนแรกอยู่ซันเดย์ไปเมืองเลื้อนไปอะไรก็ไป stream ไปด้วยกันหมดสุดก็ไปอะไรก็ไปเด็กมันสนุกไหมมันก็บอกบางคนก็บอกไม่สนุกเพราะว่าอะไร บอกว่ามันเลื้อน แต่ที่สนุกเพราะว่าอะไรมันสนุกตัวเราแล้วไปสนุกได้เจอกับเพื่อนได้เล่นเล่นด้วยกัน พี่เปารับหลังโอ้ไม่ใช่พี่เปาครับไม่ใช่พี่เปาอันนั้น
นั่นแปลว่าที่ผมฟังมาคือเหมือนที่พี่มาพูดนี่คือพี่ก็ยังอยากให้พวกผมไปอยู่นู่นถูกไหมครับ
โอ้มีแต่ให้เลยพี่ชายผม อันนั้นอะ คือพี่ผมเลย เออไม่ใช่ครับไม่ใช่อยู่นี่เหรอครับ อยู่นี่ แค่เปลี่ยนชื่อแก๊งเฉยๆครับ ความหมายก็คือเวลาเราพี่เวลาไปนู่นไปนี่อ่ะเวลาพี่ไปกับสายฟ้าอย่างเงี้ยเด็กมันก็จะชอบแบบมา ตามอ่ะเฮ้ย
อ่าเข้าใจครับ
แบบมาแบบมึงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ นี่11 ล้านอย่างนั้นอย่างเงี้ย อ่ะก็เลยจะเคลียร์ให้วันนี้เลยแล้วดูดิมันจะมีคำพูดอะไรอีก ที่ไม่ใช่แบบเกี่ยวกับตัวพวกพี่แล้วอ่ะ มันก็อยู่ที่ยุคของเราแล้วเว้ย ที่ตัวของพวกเราอ่ะ
อืม
เห็น
ขอเข้า SMD ด้วยหน่อยครับโอดินบูกริ้ง3 แล้ว 5555
เห็นอย่างช่องสตรีมเมอร์อื่นๆไหมเขาอยู่แก๊งเดียวกันอ่ะเขา stream เหมือนกันนะเว้ยที่เดียวกัน แต่เขาไม่แบบแชทมันไม่เลือนขนาดนั้นนะอย่างเราอ่ะอย่างเราไปอย่างเราไปนู่นไปนี่ใช่ไหม บางคนเขาก็บอกว่า เหน็บแนมอ่ะ แล้วเราไปอ่านพวกคอมเมนต์อ่ะแล้วเรามาบั่นทอนจิตใจอ่ะ เด็กมันมาเม้นแบบเหน็บแนมอย่างเงี้ยเวลาเราไปที่อื่นอย่างง้นอย่างเงี้ย เรามาอ่านแชทเราบั่นทอนจิตใจเราก็ไม่อยากไปถูกปะล่ะ ว่าถ้าทุกคนได้เห็นน่ะในตรงเนี้ยได้เห็นนะทุกคนจะ ไม่พูดอย่างเงี้ย แล้วจะเข้าใจความหมายที่พี่จะสื่อเลย จริงๆ
เออพอแล้วพี่เดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าผมว่า
แต่
แต่แค่มันนั่นตรงนี้ไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
อืม
จริงไม่อยากอะไรเยอะนะแต่ครั้งที่แล้วมันรอบนึงแล้วไอ้เหี้ยคุย นั่นแหละ สุดท้ายกลายเป็นกูผิดไอ้เหี้ยกลายเป็นกูโดน
กูผิดกูโดน
ตาพูดไปเรื่อยนะนี่เอาง่ายๆที่เขทอจะสื่อคือเขืออยากเล่นที่วอดไปเล่นโอดินก็ไม่เต็มใจเล
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับมะเขือไม่เกี่ยวกับมะเขือไม่เกี่ยวกับพวกพี่เปาไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นอ่ะ อันนี้ขอเป็นปัญหาภายในแล้วกัน
อยากให้ DMH กลับมาไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดแอดแอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แก๊งบางบอลเหรอแก๊งน้องชายผมอะนะ อยู่ได้หมดผมจะอยู่ไหนก็อยู่ได้อยู่ไดมอนด์เฮดอยู่ได้หมดแหละผมเล่นผมเอาสนุกอันไหนสนุกผมก็เอาอันนั้นแหละมันสนุกต่อตัวผมผมก็เล่นอันไหน อย่างคนดูอ่ะคน ดูชอบคนอ่ะสมมุติว่าคนมีคนติดตามล้านหนึ่งใช่ไหมแต่ในล้านหนึ่งนั้นอ่ะเขาอยากให้คุณกินขี้อ่ะ เออเขาถึงจะชอบเขาถึงจะติดตามเขาจะถึงจะอะไร แต่บางประเภทแต่เราอยากกินที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขี้อ่ะ แล้วทำให้คนดูสนุกอ่ะ อืมคนดูเขาชอบเราที่แบบไม่กินขี้อ่ะ ทำให้ไปเพลินกับเราอ่ะแต่กินขี้คนดูเยอะไง
ว่าไงพี่ว่า
เออ ถ้ากินขี้คนดูเยอะ แต่ถ้าไปกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ขี้คนดูไม่ดู อืม
พี่ต๊อดพี่รักผมไหมผมถาม
รักหมดแหละ ขี้ใครเอ้ยวานุพงศ์ของครับ ปะสายฟ้ามีเท่าไหร่ละ
ของบางอย่างยังไม่ได้ขายเลยพี่มีอยู่ 5.5 รวมเงินแดงมี 6.5 ตอนเนี้ย
มันเหลือเท่าไหร่นะ
SMD วอดลัทธิบูชาตัวบุคคลฝังหัวรักบูชาเหนือเหตุผล
ก็เดี๋ยวเคลียร์ไปให้หมดเลย ใครออกไปบ้างก็เดี๋ยวคืนให้หมดเลย
ขออนุญาตกิน ใจมากไว้ใจมากไว้ทุกคน ที่ทำให้พี่ตาสว่าง ขออนุญาตกินนะ กินต้มแซ่บนะ
ก็คือมึงขายห่อหมกเหรอเพื่อน
ฮะ
มึงขายห่อหมกเหรอ
ห่อหมกพ่อมึงไม่ได้ขายไอ้เหี้ย
สายฟ้ามา พามันเหลือเท่าไหร่นะปิ้งดูให้หน่อยเนี่ยพายุดูให้ผมหน่อยดิ
อ่า เท่าไหร่นะ
แก๊งเราใครเอา GTB ไปนะ
เท่าไหร่นะครับเต็ง5 ล้านปะ
เออพี่จิมพี่
5 ล้าน
ผมไปจอดพังอยู่กลางทาง
5 ล้านหรือ 6 ล้านเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาว
ใช้ไปแล้ว6 ล้านใช่ปะเหลือ5
โอเค
เราจะไปให้มันหมดก่อนไหมสายฟ้า5 ล้าน
ได้พี่เคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาเคลียร์ขายของคืน ให้คนในแก๊งที่ออก
แสดงว่าแก๊งออกไปทั้งหมด6 ล้านแล้วใช่ไหมครับ ถูกไหม
น่าจะ6
ไม่ชัวร์เลยพี่
น่าจะ
ไม่ตอนแรกมัน11 ล้านไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ตอนนี้แก๊งจ่ายไป6แล้วพี่
ก็พี่จ่ายไป5 ล้านเดี๋ยวอีก6 ล้านเอามาให้พรุ่งนี้ ไม่ก็วันนี้
แต่ไปเคลียร์ที่สภาก่อนนะเหรอพี่ ถูกไหมครับ
ไม่พี่จะไปจ่าย5 ล้านก่อน
ก็เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ย่องสภาให้หมดแล้วเดี๋ยวอีก6 ล้านอ่ะที่ใครออกไปอ่ะเดี๋ยวเคลียร์คืนให้ใครที่ออกไปบ้าง
รับหลังกันกูทุกตัว เอาพี่เปาไปไหนอะ ไปแล้วเหรอ
น่าจะต่อมอแล้วครับ
อ่า
จบไป เฮียได้ไม่ปวดหัว
ใครรับหลังวะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนหลัง แท็กซี่สนุกสุดแล้วหมอย้อยก็ทักมาครับ ว่าจะไปเล่นอยู่ครับ ปะคิดเอานะ ชื่ออะ ไปเบิกรถให้หน่อยหมอมีรถสี่ปะไปพาปะ
ผมไม่มีเลยพี่แต่แค่มีรถสิไปเบิกให้พี่
ไปแล้วมีอยู่ปะ
ต้องพาผมพาก่อนพี่ ไปขาย500 โลด้วย
ขอโทษคนที่ผิดหวังนะครับอันนี้ขอโทษครับขอโทษด้วย
บัก
เห็นเนาะ
ไม่เห็น
แต่ทำไมคนอื่นเขาไปกัน ทุกคนไม่เห็นด่าแบบ
ที่เคลียร์เสร็จแล้วจะไปนู่นเลยไหม ไปรอคุยข้างนอกอีกทีนึงดีกว่าพี่จริงๆมันพูดไปผมบอกเลยแม่งจะเกลียดกันเปล่าๆบอกให้
ขอบใจมากน้อง ทำให้พี่ตาสว่าง
แฟมก็สนุกนะน้องได้บ้านง่ายแล้วด้วยเดี๋ยวนี้
คนก็รู้พี่ก็ตามที่เราไปกินเหล้ากันก็ตามที่คุยอ่ะ
ตอนจริงพี่ไม่รู้เลยนะพี่ไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เลย แต่เข้าใจละ เบอร์มันนี่เนม ลองหน่อยไหมครับสุดหล่อ ฝีมือเราอะ
เฮ้ยพี่ไปเคลียร์ให้เสร็จก่อนไปพี่เดี๋ยวค่อยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้ว
เห็นยัง
เออ
โอ้ จักอะไรนักหนาวะ
มาว่ะ มีที่ชุบ